ถามว่ามีแผนแต่งงานไหม มีครับ ถ้าเกิดโควิดหมดก็ไปอ่ะ ฮันนีมูน ปั๊มลูก
ไม่ใช่แล้ว
ไอช โอล่ะ
ทุกคนมันไปดูวินเชนโซมาแล้วมันก็แบบว่ามันอินจัดเลยเว้ย
ทุกคนครับผมคือ โอปป้าเนอะทาชิโอ
คือเนี่ยสั่งซื้อไฟแช็กอะเหมือนแบบวินเชนโซมาแล้วนะคะตอนนี้
ทำไม
แล้ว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 สูตรของอะไรนะบูลันโลอะ สูตรบูลันโล
บูลโล
พระเอก
ไม่มี มีแต่สูตรบัฟฟาโลไอ้ควายเอาไหมทุกคนว่าเหมาะกับผมไหมทุกคนชอบดูลุคนี้ป่ะถ้าเกิดชอบผมจะแต่งนี้ตลอดไปเลย ตอนนี้ผมคือทนายมาเฟีย วันนี้เราจะมาทำตามที่ทุกคนอยากให้ทำมานานละ Q and A
ครั้งที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ครั้งนี้ครั้งที่หกอ่ะ นี่กูทำ YouTube มาเกือบสามปีเพิ่งมี คิว แอนด์ เอ แค่หกอัน
เรามาตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับตัวทัชชี่กันดีกว่าค่ะ
แต่ละอันเนี่ยค่อนข้างจะถามในเรื่องภูมิของผมเยอะมากแต่ว่าคนตอนเนี้ยอยากรู้เรื่องผมก็ควรจะอยากรู้แหละเพราะกูยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ทำไมต้องทำมืออย่างนี้ด้วย
อ๋อให้ครูมาตบปั๊บทุย คำถามแรกนะครับพี่เคยท้อกับชีวิตไหมคะแล้วท้อคือเรื่องอะไร
ท้อก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะทุกคน
ขอบคุณที่ยังมีมุกให้เล่น เคยท้อชีวิตไหม เคย คือตอนที่ผมอยู่ปีสองตอนนั้นผมจะเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทแรกในชีวิตผมเปิดเป็นบริษัทจำกัดนะครับเปิดด้วยตัวเองนะฮะไม่มีใครช่วยแต่คือเราก็หุ้นส่วนกับเพื่อนๆ
ธุรกิจครั้งนั้นนะคะเขาก็ได้ร่วมกับทัชชี่ด้วยนะคะเราก็เจ๊งค่ะ คือเราอะทำธุรกิจอันนึงเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเว้ยซึ่งต้นทุนทำแอปบอกเลยว่าเป็นล้าน
ใช่ คือสัญญาการสร้างแอปของผมอะเขาบอกว่าจะต้องเสร็จภายในหกเดือน ซึ่งในสัญญาเขาบอกว่าบอกว่าถ้าเกิดเลยอะจะมีการปรับ เขาเลยเป็นปีกว่าทุกคนทำตั้งแต่ปีสองแอปเสร็จตอนกูเรียนจบปีสี่มันไม่จ่ายค่าเขาเรียกว่าค่าเลทเขาบอกผมว่าเขาไม่มีตังค์จ่ายหรืออยากเก็บก็แล้วแต่เก็บดิแต่เขาไม่มีตังค์จ่ายนะ
เออบอกให้เราไปฟ้อง
ใช่รู้สึกตอนนั้นก็แบบอะไรวะทำไมแบบกูเพิ่งปีสองปีสาม กูต้องฟ้องเหรอกูต้องเรื่องฟ้องเลยเหรอแบบ
เออ มันดูยิ่งใหญ่จังเลย
ใช่สรุปตอนนั้นอ่ะเราก็เออช่างมันปล่อยเขาไปไม่เก็บตังค์
ทำให้เรานะคะต้องยอมเพราะเราไม่อยากขึ้นศาลแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังเด็ก
อืม เราคิดว่าเสียเวลาเสียเวลาล้านกว่าบาทมันก็คุ้มแหละ
อืม
มันคือบทเรียนที่แบบว่าห้องเรียนไม่น่ามีเรื่องที่สองที่ท้อหรือว่าคืออะไร
ท้อก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะทุกคน คืออะไรเหรอ
ทำ YouTube ครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมตัดสินใจทำ YouTube ผมทำเล่นๆ เพื่อดูประสบการณ์ตัวเองที่เรียนอยู่ที่ลอนดอน อยากถ่ายทอดความตลก comedy ออกไปให้คนขำ ผมเห็นคนขำแล้วผมมีความสุข เชื่อปะจุมม่าบอกว่า ทัด เลิกทำเถอะ เขาอายเพื่อน ทุกคนรอบตัวผมอะพี่น้องอะไรเงี้ยยังยังบอกว่าจะรอดเหรอไม่รุ่งหรอกเอาจริงๆพี่กูยังบอกใครจะดูช่องมึงวะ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 เห็นคลิปเรายังมาถามเลยว่าแบบ ทำแล้วมันได้อะไรเหรอ ไม่ไปหางานทำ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 รอบตัวไม่มีใคร support เลยเว้ยคนเดียวที่ support ผมมาตลอด คือพ่อผม ป้าบอกว่าอนาคตอะ YouTube อะมันรุ่งแน่มันคือสิ่งที่จะมาแทนทีวี ป้าพูดงี้เลยนะตอนกลับมาไทยปุ๊บป้ายังจะให้เงินแบบเงินเดือนนะตอนนั้นไม่มีเงินเลยคือ YouTube มันหาเงินไม่ได้ผมไม่มีเงินจริงๆอะไม่มีเงินสักบาทเพราะว่าฉันใช้บัตรเครดิตอะเดือนละเป็น สองสามแสนทุกเดือนค่ากินข้าวค่าทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยเกือบสองปีอะ
อืม อืม
จนวันนึงฉันบอกป้าว่าป้า แมนแมน ต่อไปเนี่ยหนูไม่ใช้ตังค์ป้าแล้วนะ แอบไม่ออก ตั้งแต่วันนั้นผมบอกเลยผมเสียใจมากครับที่วันนั้นผมบอกพ่อไปอย่างนั้น กูไม่น่าบอกเลยนี่กูไม่บอกกูมีเงินจากพ่อกูสองสามแสนต่อเดือนเรื่อยๆกูกินกันสิพูดทำไม
ตอนแรกเป็นคนดีมาตลอดตอนนี้ดูชั่วขึ้นมาเลยนะ
คำถามต่อไปตอนนี้พี่เอวเท่าไหร่อยากจะลดน้ำหนักไหมตอนนี้พี่เอวประมาณสามสิบสาม
สามสิบสามเลยเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าเรียกว่าเอวหรือสะโพกอะปกติฉันใส่กางเกงฉันใส่ที่ต่ำๆไงเนี่ย
อ๋อ
อย่างเงี้ย <laughs> สมมติใส่กางเกงตรงเนี้ยนะทุกคน
ตอนนี้คือสะโพกครับเอวอยู่นี่
เอาเหรอ ก็คือสะโพกสามสิบสามแล้วกัน
จบกันไม่น่ายืนเลยนะ
อ๋อเออกูลืมตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปรซี่นะตอนนี้คิดอยากจะลดน้ำหนักไหม
พาชี่อ่ะมันคิดเว้ยหลายครั้งเลยมันไปยืนหน้ากระจกแล้วก็ตีพุงตัวเองอะทุกคนมันเหมือนตีเพื่อเอาไขมันออกไปแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้อ่ะก็บอกทัดหยุดเถอะพุงแดงหมดแล้ว
พูดสกูเห็นภาพเลยนะ คำถามนี้น่าจะเป็นคำถามที่พีคมากและคนถามเยอะชิบหาย
อืม ของร้องทำไม
พี่มี plan แต่งงานไหมแล้วมี plan จะมีลูกกันกี่คนถ้าแต่งงานแล้ว ถามว่ามี plan แต่งงานไหม มีครับ plan ของผมก็คือ รอจุม่ามาขอกู
บ้าแล้ว
แล้วเกิดแต่งงานกันแล้วอะเราจะมีลูกกี่คนดี
เรามีเอสเมอร์กับเอฟาแล้วไง
ฉันอยากมีลูก สองคนฉันอยากได้ลูกทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยแต่ก็ถ้าเกิดใครมีไอเดียนะอยากให้ลูกผมชื่ออะไรบ้างคอมเมนต์นะครับลูกผู้ชายชื่ออะไรลูกผู้หญิงชื่ออะไรคอมเมนต์เลยนะเผื่อวันหนึ่งผมมีลูกจริงผมจะเอาชื่อพวกนี้มาใช้ด้วย <gasps> พี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งมี plan ชีวิตในอนาคตว่ายังไงบ้างคือตอนนี้ไม่มี plan อะไรเท่าไหร่นะมีแต่ plan เรื่องงานคือผมอะอยากจะเปิดให้บริษัทเราอะใหญ่ขึ้น เนาะมีช่องในเครือเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอประกาศไปเลยกันว่าเรารับพิธีกรนะครับเราจะปั้นให้เป็นยูทูบเบอร์ในเครือของเราขึ้นมาส่งมาแบบว่าเป็นคลิปวิดีโอ
อืม
แนะนำตัวมาหนึ่งนาทีสั้นๆแล้วส่งเรซูเม่ตัวเองมาด้วยว่าทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนขอคนที่สะดวกแถวย่านมีนบุรีเนาะจะได้แบบทำงานด้วยกันง่ายๆเพราะมันคืองานประจำนะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่าทุกคนที่ส่งมาบอกนะครับว่าถือว่าทุกคนยินยอมในการที่ให้ผมเอาคลิปนั้นมาออกคลิปต่อไปนะครับเพราะเราจะมีการประกวดออดิชั่นกันด้วย
ใช่
แต่ว่ายินยอมแล้วนะจ๊ะคลิปนั้นนะพี่จะมาใช้ในคลิปหน้านะจ๊ะ ยังแต่งหน้าสวยๆด้วยนะจ๊ะ หล่อๆ
หรือว่าใครอยากมาแบบสดๆก็ได้นะคะ หน้าสด อะไรกันด้วย
พูดต่อเลยกันประกาศรับทั้ง Creative Editor Graphic Design
อืม
ส่งอีเมลไว้หมดอย่าลืมเขียนหัวข้อว่าตำแหน่งอะไรนะเขียนมา พี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งคบกันมากี่ปีแล้วครับ
คบกันมา
แล้วคิดที่จะเคยเลิกกันไหมครับและพี่อยากมีลูกไหมครับ เคยโกรธพี่ทัศน์หนักสุดเรื่องอะไรครับ มึงถามเยอะนะ
<laughs>
มึงถามเยอะนะบอกคำถามเดียวอ่ะคำถามแรกก่อน
ก็จะคบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
แล้วเคยคิดจะเลิกกันไหม
ความรักทุกคนมันต้องมีการทะเลาะกัน
มันเป็นธรรมชาติแหละเนาะมีสุขและมีทุกข์เสมอเนาะอยู่ที่ว่าเราจะจัดการปัญหาพวกเหล่านั้นยังไงถ้าจัดการได้คุณก็จะอยู่ด้วยกันได้นานนะครับอยากจะมีลูกกันไหมครับ
อืม ท่านอยากมีมะ
ฉันอยากมีลูก สองคนเคยโกรธพี่ทัศน์หนักสุดเรื่องอะไรครับน้องถามพี่น้ำหนึ่ง
ที่เขายังรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขายังโกรธอยู่เลย ทัชชี่ยอมให้เขาแต่งตัวเซ็กซี่
บอกกันแล้วไงเรื่องนี้จะไม่พูดออกสื่อ เข้าใจไหม
ก็คือจริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแต่งตัวอะไรเซ็กซี่อยู่แล้วค่ะแต่ว่าบางทีบางช่วงเขาก็อยากใส่ไงแต่ทัชชี่มีความเห็นไม่ตรงกับเขาไงแล้วมันก็เกิดการทะเลาะกันขึ้นมาเว้ยให้ช่วงนั้นเขาซื้อมาหลายพันอยู่แล้วทัชชี่ก็บอกว่าไม่ให้ใส่แล้วก็ให้ไปเก็บแล้วบางทีก็ให้ไปขายแล้วก็ให้ทิ้งค่ะ
อ่า คือจุม คือจริงๆแล้วอาจุมม่าเป็นคนที่
ความคับแค้นนี้มันเยอะมากทุกคน
จริงๆอ่ะมันเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้วคือเราเป็นตัวของเราเองดีแล้วไม่ต้องไปตามใครตลอดเวลา
โอ้ยช่วยไม่โป๊ท่านก็ไม่ใส่
จำไว้จงเป็นผู้นำแฟชั่นแห่งความเรียบร้อย
พูดเรื่องนี้ไอ้ก็ไม่จบทุกคน
ยังไงยังไง ยังไง อ่ะคำถามต่อไปตอนไหนจะเปิดโอกาสให้พี่น้ำหนึ่งได้แต่งตัวตามใจชอบสักทีคะ ถ้าช่องโอปป้าทัชชี่มียอด subscribe ถึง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  ห้าล้าน subscribe
โอ้ยแกไปดิ
เอาแล้วแต่คุณก็ช่วยกัน sub มาไปสมัคร sub ไปดิ
ทุกคนช่วยด้วย
ห้าล้าน sub เมื่อไหร่นะจุมม่าแต่งตัวตามใจเซ็กซี่แค่ไหนเออทั้งชีวิตเลย
ทั้งชีวิตเลยเหรอ ใส่เดี่ยวเสือหลุด
ได้
เกาะอกเซ็กซี่
เออเอาดิ
ขาสั้นบิกินี่ทูพีซ
เอาเลย มันเริ่มเยอะไปแล้วเกินไปแล้วถ้าโควิดหายอยากไปประเทศไหนเป็นที่แรกเคยวางแผนแต่งงานไหมไปแล้วจังหวัดไหนที่พี่อยากไปเป็นที่แรกรักพี่ทั้งสองคนที่สุดถ้าเกิดโควิดหายอยากไปประเทศไหนเป็นที่แรก เอาตรงๆนะอยากไปลอนดอน
เพราะ
มันมันคิดถึงอะเพราะว่าลอนตอนนี้เราเรียนตั้งสองปีอะ
เราเดินจนรู้ทางเยอะมากเลย
เออ มันคือที่ที่แบบผมสามารถอยู่แบบเหมือนเป็นบ้านตัวเองได้เลยอะแล้วแกอยากไปประเทศอะไร
เขาเคยบอกไปแล้วนะคะในคลิปเขาอยากไปสวิตค่ะเพราะว่าเขาอ่ะชอบ ธรรมชาติมากเขาชอบอะไรอย่างนี้มากสวย
อืมถ้าเกิดโควิดหมดก็ไปอ่ะ ฮันนีมูนปั๊มลูก
ไม่ใช่แล้ว
แล้วจังหวัดไหนที่พี่อยากไปเป็นที่แรกคะถ้าเกิดหมดโควิด
ใครจะไปไหน
ฉันอยากไปเกาะเกาะพังงา
อืมชอบชอบเหยียบทะเลเห็นน้ำทะเลใสๆ
ชอบไปดูคนใส่บิกินี่สั้นๆจีสติงเขาบอกแล้วไงว่าแกใส่แล้วมันมันตูดกระดำ
แล้วมันไม่แฟนใส่ อุ้ยทุกคนดูนี่นะชี้มาว่าร่างกายเขาอ่ะทุกคน
เอาเนี่ยไอ้คนด่า body shaming พี่ทัศน์กับพี่น้ำหนึ่งทำงานอื่นนอกจากยูทูบเบอร์ไหมคะจริงๆงานอื่นของเรามันก็มีนะอย่างเช่นเสื้อโอปป้าสตูดิโอ
คอลเลคชันใหม่ล่าสุดค่ะบอกเลยนะคะว่าผ้าคุณภาพพรีเมียมนุ่ม ใส่สบายมากๆเลยค่ะแถมสกรีนนะคะสวยมากๆเป็นคอลเลคชันสายเปย์ค่ะ
เป็นสายเปย์ Mark ทู
ใช่
แล้วก็ยังมีกระเป๋าเปียก็มีนะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรบางอย่างเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยแบบเอ๊ะ ยังไม่บอก แล้วก็จริงๆก็มีธุรกิจอื่นด้วยนะอาณาจักรร้อยล้านของผม ซึ่งหลายคนก็ยังไม่เชื่อเป็นของกู
แล้วงานอาชีพมันเป็นคนที่แบบชอบพูดเล่นน่ะเพราะเพราะผมเป็นคนไม่เชื่อ
เออโอ้
ขำมาก
ทุกคนวีวีฟิโอเล่ของกูจริงๆลงเงินไปตั้งแต่โควิดยังไม่เงินกลับมาเลยขาดทุนจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ยช่วยอุดหนุนด้วยครับ
เชื่อมันเถอะค่ะทุกคนมันไม่ได้โกหก
อืม เปิดภาพพี่ทัศน์ตอนเด็กให้ดูหน่อย
ไม่เอารูปนั้นแล้วนะทัศ
อยู่ในคลิปแกปะ
อย่าเอารูปในตำนานนั้น
อยู่ในคลิปแกใช่ไหม
อย่า ทัศอย่า โอ้ ทัศทำไมต้องเอารูปนี้ทุกทีเลยอ่ะ
คนจะได้เห็นจูน้อยๆฉันว่าโตมา
ใครก็ไม่อยากเห็น
โตมาผงาดใหญ่ยิ่งกว่ามังกร โอป้าชอบเพลงแนวไหนและพี่อาจุม่าชอบเพลงแนวไหน
เรานะคะเป็นคนชอบเพลงแบบสบายๆชิลๆนะคะ
ส่วนผมเหรอชอบเพลงแบบอินดี้เหรอ
คืออะไร
แบบ
แบบไหนอ่ะไหนร้อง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 เลยว่ะร้องดีกว่า
ร็อกร็อกร็อก
ไหนไหนร้องก่อนจะได้รู้ว่าเพลงประมาณไหน
เอ๊ะ
จบเลย
Hey Rose, I bought you five roses want you come to my show.
Show you how to live like yeah you know you fucking go.
Your soul is lovely. Hey
Hey เลย
Rose อะไรวะเนี่ย อะไรกูร้องอยู่ขัดจังหวะมาก
ว่านะชีเป็นคนที่รักการร้องเพลงมากๆเลยแล้วก็ชอบมาร้องเพลงให้เขาฟังเว้ยทั้งที่เขาอะไม่ว่างแล้วก็จะร้องจนกว่าเขาจะฟัง
ใครก็ได้เอาผมไปร้องเพลงครับคนผมอยู่ค่ายศิลปินไหนได้ผมผมมามามาจะมาเอาผมไปร้องเพลงผมจะเป็นศิลปินครับผมจะร้องเพลงให้ฟรีครับอย่าลืมนะครับคน คิว แอนด์ เอ ต่อไปคอมเมนต์ไว้อยากถามอะไรแต่ขอร้องเอาแค่คนละคำถามนะอยากให้อยากเอาของทุกคนมานะโอเค
อืม แต่วันนี้แกดูดีจังแล้วดูแกก็ไม่บอกฉันดูฉันแต่งตัวเหมือนคนใช้แกเลย
นั่นดิ จำชื่อผมไว้นะครับผมผมคือทนายมาเฟียโอปป้าเนาะทัชชิโอ
นางเอกชื่ออะไรนะ ในเรื่อง
ซีอุย ออร่าของฉันมันแย่ง ออร่าของฉันมันแทง